ดิฉันนางสาววรัญญาเลิศบริกิจพิพัฒน์ นายกสมาคมสตรีนครเชียงใหม่ รองประธานสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ได้จัดโครงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม สืบสาน รักษา ต่อยอด การฟ้อนเล็บอัตลักษณ์ภาคเหนือ การฟ้อนเล็บเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของนาฏศิลป์ Lanna มรดกแห่งภูมิปัญญาของแผ่นดิน โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระราชายาเจ้าดารารัศมี ทรงฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมการฟ้อนรำ ดนตรีพื้นเมือง ได้รับเป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียนสตรีประจำมณฑลพายัพ ซึ่งปัจจุบันคือโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ ได้โปรดให้ครูช่างฟ้อนเล็บ ชื่อครูหลงบุญชูหลง ช่างฟ้อนประจำคุ้มหลวง ทำการสอนฟ้อนเมืองฟ้อนเล็บ ให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ นับว่าพระองค์ทรงวางพื้นฐานการฟ้อนเล็บพื้นเมือง ให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ อย่างถูกต้องตามแบบแผนจากรุ่นสู่รุ่น สมาคมสตรีนครเชียงใหม่ ได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของการฟ้อนเล็บ ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรม และขนบประเพณีชาวเหนือ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะทั้งการแต่งกาย จังหวะ และลีลาท่าทางการฟ้อนรำ เพลง ดนตรีให้ใช้ประกอบ นับเป็นศิลปะและวัฒนธรรมของชาวภาคเหนือ ที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริง ซึ่งมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อสืบสาน รักษา ต่อยอด ภูมิปัญญานาฏศิลป์ Lanna อันได้แก่การฟ้อนอัตลักษณ์เชียงใหม่ แบบคุ้มเจ้าหลวงพระราชายาเจ้าดารารัศมี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมสตรีนครเชียงใหม่ ได้เป็นผู้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระราชายาเจ้าดารารัศมี ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล จึงได้มีการเชิญแม่ครูวราภรณ์ชัยวงศ์ญาติ และกลุ่มแม่ครูที่ได้รับการถ่ายทอดจากคุ้มหลวง ถ่ายทอดท่าฟ้อนเล็บอัตลักษณ์เชียงใหม่ ตามแบบคุ้มหลวงพระราชายาเจ้าดารารัศมี ให้แก่สมาคม ชมรม กลุ่ม โรงเรียน รวมถึงประชาชนทั่วไป จำนวน สามพันสองร้อยยี่สิบหก คน ร่วมฟ้อนเทิดพระเกียรติ ที่บริเวณข่วงประตูท่าแพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงานเป็นไปได้ความเรียบร้อย ทรงคุณค่าดีงาม ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมสตรีนครเชียงใหม่ จะได้จัดประกวดการฟ้อนเล็บอัตลักษณ์เชียงใหม่ แบบคุ้มเจ้าหลวงพระราชายาเจ้าดารารัศมี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชน มีการใฝ่รู้ สร้างความรู้ ความเข้าใจทักษะ ก่อให้เกิดการพัฒนา และกระแสความนิยม สร้างเครือข่าย สร้างพลังความเข้มแข็ง ตั้งแต่ระดับชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด และสถาบันการศึกษา การประกวดมีวัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นการอนุรักษ์ น้อมรำลึก สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม และเป็นการสร้างมาตรฐาน การฟ้อนเล็บอัตลักษณ์เชียงใหม่ แบบคุ้มเจ้าหลวง พระราชายาเจ้าดารารัศมี และยังปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่เด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไป มีความภูมิใจตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญ ในการมีส่วนร่วมอนุรักษ์ สืบสาน รักษา ต่อยอด สนับสนุนช่วยทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม Lanna นาฏศิลป์ Lanna และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม รวมช่างฟ้อนเล็บอัตลักษณ์เชียงใหม่ ทั้งจังหวัดให้ได้จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหนึ่ง คน เพื่อฟ้อนเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี การก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ ที่จะจัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บันทึกประวัติศาสตร์เชียงใหม่ และเพื่อเป็นการยกระดับฟ้อนเล็บอัตลักษณ์เชียงใหม่ แบบคุ้มเจ้าหลวง พระราชายาเจ้าดารารัศมี สู่สากล ในการนี้สมาคมสตรีนครเชียงใหม่ ได้ทำหนังสือโครงการสืบสาน รักษาต่อยอด การฟ้อนเล็บเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญของนาฏศิลป์ Lanna มรดกแห่งภูมิปัญญาแผ่นดิน ผ่านกองงานราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อขอกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานถ้วยรางวัล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานถ้วยรางวัล สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ จำนวนสองถ้วย เพื่อมอบแก่ทีมชนะเลิศการประกวดฟ้อนเล็บอัตลักษณ์ภาคเหนือ ระดับนักเรียนนักศึกษา และระดับประชาชนทั่วไป นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้